คุณผู้ชมคะเข้าสู่เบรกที่สองนะคะของรายการแล้วทีนี้ต้องถามยศว่าคุณรู้จักจังหวัดสุรินทร์ถูกไหมคะ
รู้จักฮะ
คุณเคยเดินทางไปไหมคะ
สุรินทร์เมืองช้างเลยฮะ
คุณช้างดังแล้วนอกจากช้างมีอะไรดังอีกคะ
ครับ อ่า
คุณลองนึกค่ะ
น่าจะกลองมั้งฮะตีดังเลยฮะ คนละคนละแบบ
<laughs> อย่างอื่นสิแบบเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
อ้าวข้าวแน่นอนข้าวหลายพื้นที่ของประเทศต้องบอกว่าขึ้นชื่อมากๆสุรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเหมือนกัน
อ่า ใช่ข้าวหอมมะลิที่สุรินทร์เนี่ยดังมากนะคะคุณผู้ชมคะแต่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าวิกฤตในช่วงโควิด สิบเก้า คุณเชื่อไหมว่ามีคนเนี่ยสามารถทำวิกฤตอันนี้ให้กลายเป็นโอกาสได้
อืม
สาวสองคนนี้ค่ะตอนแรกมีงานทำอยู่ดีๆนะแล้วก็ตั้งใจว่าอิ่มตัวในเมืองละเดี๋ยวจะย้ายกลับไปอยู่บ้าน
ครับ อืม
ไปสมัครงานที่บ้านงานที่บ้านเนี่ยเซเยสแล้ว
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาคุณย้ายกลับไปทำได้เลยนะอ้าวจับพลัดจับผลูโควิดมาค่ะงานเลยโทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งมานะ
ขอโฮไว้ก่อนพักไว้ก่อน
อขอพักไว้ก่อนเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยต้องงดชั่วคราว
ก็คือได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันก็เลยต้องต้องงดเรื่องของการจ้างพนักงานเพิ่มไปเติมไปก่อน
ใช่ค่ะ ถูกต้องแต่สาวสองคนนี้บอกว่าเธอมีความตั้งใจที่จะกลับบ้านอยู่แล้วนะคะดังนั้นเธอไม่รอคอยงานนั้นละ
อืม
เดินทางกลับบ้านแล้วจะทำอะไรล่ะอ้าวที่บ้านมีที่นา
อืม
ที่บ้านมีข้าวอยู่ในยุ้งอยู่
ครับ
เอาข้าวนี่แหละค่ะออกมาขายดีกว่าไหมแต่จะขายยังไงไปเปิดหน้าร้านเหรอเดี๋ยวก็ต้องเสียค่าเช่าร้านยุคนี้มันยุค
อืม
สี่จี ห้าจี
อืม
แล้วสิมันยุคห้าจี
ใช่ห้าจี แล้ว
มันยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้โลกออนไลน์เปิดกว้างและสาวสองคนนี้เธอก็ทำสำเร็จด้วยเธอเปิดเพจชื่อว่าโอวาข้าวเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เธอดังมากในโลกออนไลน์ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอวาจากเพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก่อนที่จะมาขายข้าวถามว่าโอวาทำอะไรก็โอวาก็เป็นสาวออฟฟิศปกตินี่แหละค่ะก็คือทำเรียนจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะก็ เข้าสู่ตลาดแรงงานเลยก็ไปเป็นสาวออฟฟิศอยู่โซนสีลมสาทรนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะไปทำมาก็แบบเกือบสิบปีเออเรา อยากเปลี่ยนงานแล้วแหละ งานนิ่งแล้วนะคะก็เลยเปลี่ยนงานในช่วงนั้นในช่วงระหว่างการเปลี่ยนงานเนี่ยโอวาก็กลับมาอยู่บ้าน นั่นแหละค่ะพอโอวากลับมาอยู่บ้าน ปุ๊บ โป๊ะเชะเลยจ้า <laughs> โควิดจ้านะคะทำให้งานที่โอวาดูไว้หรือว่างานที่ offer โอวามาค่ะเขาก็ไม่ได้เรียกตัว ฉะนั้นตลอดการที่อยู่บ้านเราก็ต้องใช้เงินอะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะทำให้ทำให้เราก็ต้องหาแนวทางในการที่แบบ ทำให้เรามีเงินน่ะเพราะว่า เราอยู่เฉยๆแล้ว มันไม่มีทางที่ทำให้ชีวิตมันรันต่อไปได้เราต้องกินต้องใช้อ่า โอวาเป็นชาวนาที่บ้านทำนามาตั้งแต่เกิดตั้งแต่โอวาจำความได้เลยฉะนั้นเราก็จะมีความรู้ เรื่องข้าวค่อนข้างที่เยอะแล้วเราก็มั่นใจด้วยว่าหนึ่งอ่ะข้าวเราดี เรากินข้าวที่บ้านเราอ่ะมามาตลอดเลยเรากินข้าวที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าข้าวบ้านเรามันแค่มันเหลือแค่เราต้องเริ่มต้นทำเท่านั้นเองโอวาก็เลยลองเปิดดูแล้วก็ลอง ซาวเสียงดูก่อนว่าข้าวเราจะมีคุณภาพจริงไหมเรามโนเองหรือเปล่า <laughs> เรามโนเองคนเดียวเองหรือเปล่าว่าข้าวเราอร่อยจริงอะไรประมาณนี้โอวาก็เลย เอ่อลอง pre-order กับเพื่อนๆในเพจในเฟซของโอวาก่อนแล้วก็รอ feedback ว่าเป็นไงบ้างข้าวเออหลายๆคนเขาก็ชมคนที่อุดหนุนก็ก็ชมว่าเออข้าวอร่อยจริงๆนะข้าวนิ่มนะไม่เหมือนที่อื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอ๋อโอเคข้าวเราคุณภาพดีจริงๆแหละเราไม่ได้มโนขึ้นมาเองเออจากนั้นโอวาก็ เริ่ม เริ่มเปิดเพจ เปิดต่างๆนะคะ จุด point สำคัญของโอวาก็คือต้องทำให้คนอื่นรู้ก็เลยทำเป็นคลิป สนุกสนุกตามติดชีวิตกระเทยทำนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาเราทำนาอย่างเงี้ยโอวาก็จะมีคลิปไปนา เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย หว่านแหอะไรอย่างเงี้ยของกระเทยเออซึ่งซึ่งเราทำเป็นอยู่แล้วซึ่งปกติเราทำเราก็อัดคลิปแล้วเราก็เอาคลิปเหล่านั้นอะมาตัดต่อใส่ซาวใส่เพลงอะไรน่ารักน่ารักไปแล้วก็เป็น อะไรอะสื่อสารเป็นกระเทยขายข้าว นั่นแหละค่ะตูม บุ้มกลายเป็น Google Crunch ออเดอร์มาเยอะมากเยอะเป็นตันๆนะคะกระเทยแพ็คข้าวนั่งแพ็คทั้งวันหน้าวงหน้าเมื่อคุณพ่อคุณแม่คุณ เกณฑ์ญาติโกโหติกาอะไรอย่างเงี้ยจ้างเขาวันละสามร้อยมาช่วยว่าแพ็คข้าวหน่อยค่ะมาเก็บข้าวเปลือกหน่อยค่ะสีข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดเป็น community จ้างป้าป้าคุณน้าคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในหมู่บ้าน ทีเนี้ยพอลูกค้าเขารู้จักเราแล้วอ่ะ โอวาก็ ก็สื่อสารกับลูกค้าไปอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้ว ลูกค้าเขาเขาต้องการที่จะ เห็นเราอ่ะบอกว่าของของของเราดีเองเฉยๆไม่ได้ลูกค้าเขาต้องการเห็นด้วยแหละว่า เออดียังไง อืมเข้าใจไหมคะดียังไงแล้วก็อยากให้เราเล่าเรื่องของเราจริงๆอ่ะเพราะว่าของเราอ่ะปลอดสารพิษนะเนี่ยโอวาพาไปนามีคลิปโอวาพาไปนาโอวาแล้วก็มีหญ้าเต็มไปหมดเลยเออโอวาไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะเวลาโอวาแบบสีข้าวมาปุ๊บโอวาก็ซีนทันทีเนี่ยโอวา พาไปสีนะคะขับรถไถไปสีเองเลยที่โรงสีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าสื่อสารไปกับ ตัวเองอะค่ะไปกับลูกค้าให้เขารู้ว่าจริงๆตลอดตลอด กระบวนการ process อะเราได้คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าจริงๆเราไม่ได้ย้อมแมวเราเป็นกระเทยสุรินทร์จริงๆนะแล้วเราเอาข้าวของนาเราจริงๆนี่แหละค่ะเอามาขายให้ทุกท่านนะคะ หรือเราเราต้องไม่ต้องเอากำไรมากก็ได้ เราไม่ต้องเป็นเศรษฐีนีเราแค่รันชีวิตเราอ่ะกับครอบครัวได้อ่ะเราสามารถดำรงชีวิตในต่างจังหวัดอย่างมีความสุข ได้แล้วทำให้เราไม่ไม่ต้องปากกัดตีนถีบอ่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามเพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่จากความรู้ที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็นำสิ่งที่รู้ดีอยู่แล้วนี่แหละนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับปัจจุบันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดเพจในช่องทางออนไลน์เพื่อให้สามารถกระจายข้าวไปในหลายๆพื้นที่แล้วก็ขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยถือว่าเป็นไอเดียดีๆมากเลยลองไปแต่งชุดไปสีข้าวของเขาบ้างไหมฮะ
ค่ะ ใช่ เออว่าจะลองดูนะ ถ้าเกิดมีที่นานี่จะลองทำเหมือนน้องโอวาดู ไปติดตามน้องโอวาได้ในเพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ติดตามเสร็จแล้วเนี่ยอุดหนุนน้องได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ เดินทางกลับบ้านแล้วใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือข้าวโรงสีที่ตัวเองมีอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
แล้วก็ตีแผ่ให้โลกออนไลน์ได้รับทราบว่าตอนนี้ฉันทำอะไร ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนความคิดที่ว่าชาวนาหรือเกษตรกรจะต้องจนเสมอไปอันนี้ไม่จริง
ถูกต้อง ขึ้นอยู่ที่ไอเดียกันด้วยถ้าไอเดียดีๆแบบนี้แน่นอนว่าสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขายได้หมดแหละขึ้นอยู่กับว่าเราหาจุดเด่นหรือข้อดีของสินค้าเหล่านั้นออกมาแล้วก็นำเป็นจุดเด่นในการที่จะขายออกไปทำให้สินค้าขายได้แน่นอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้อย่าเกี่ยงเรื่องของการงานอย่าเกี่ยงเรื่องของการทำมาหากินเลยเพราะว่าในปัจจุบันเองนะครับเศรษฐกิจเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าค่อนข้างได้รับผลกระทบหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเรามีทรัพยากรอะไรที่สามารถนำมาขายได้หรือนำมาต่อยอดได้ก็รีบทำดีกว่าดีที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ